สวัสดีครับวัยรุ่นแล้ววันนี้พี่เชาอยู่ที่นี่เลยครับผมนะฮะลานย่าโมโคราชกับภารกิจ AIS 4G Advanced แรงทั่วหน้า เร็วทั่วไทย หน้าตาความแรงของ AIS 4G Advanced ของเพื่อนๆชาวอีสานและจะเป็นจังใดสิไปเบิ่งกันโลดเด้อใส่ว่าสิบ่ทิมกัน และตอนนี้เราบุกล้าท้าความแรงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับวัยรุ่นโคราชเสียงมา ว่าไง กติกาของเราวันนี้นะครับเราจะให้น้องทั้งสองเนี่ยเช็ค speed 4G ใครได้ speed น้อยกว่าต้องมาสัมผัสความแรง 4G ของผู้ชนะนั่นเองกับเครื่อง 4G Speed Test เครื่องนี้ และแน่นอนครับเจ้าเครื่องนี้สามารถเปลี่ยน speed 4G เป็นแรงลมเท่าความแรงของ 4G ที่ test ได้นั่นเองพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
1 2 3 เริ่มครับ เอาละครับดูความแรงครับใครจะแรงกว่ากันครับผมถ้าหยุดแล้วบอกพี่เชาด้วยนะฮะของโกะนี่ไม่ธรรมดาฮะไวฟ้าแตกเลยทีเดียว ต้องส้มครับดูของตัวเองครับอย่าไปดูของคนอื่นครับผมบ้าบอคอยพ่อ น้องแพรวครับใช้น้ำมันตาเต่าหรือเปล่าครับ ไงครับของน้องส้มหยุดแล้วนะครับได้ครับ
21.66 ค่ะ
21.66 เมกะบิต per second นะผมน้องตั้มครับ
165.20 ครับ
165.20 เมกะบิต per second โอ้โหได้อะไรครับ
5.51
อะไรนะได้อะไรครับ
155.74 ค่ะ
155.74 เมกะบิต per second แรงขนาดนี้อะไรจ๊ะ
AIS 4G ค่ะ
AIS 4G ครับ
AIS 4G โอ้โหตีมือดิน้องสุดยอดเอาล่ะวันนี้น้องส้มแพ้นะครับแน่นอนฮะต้องถูกทำโทษด้วยการสัมผัสความแรง 165.20 เมกะบิต per second ที่น้องตั้มทำได้นั่นเอง 155.74 เมกะบิต per second ที่น้องโกดทำได้นั่นเองหน้าตาความแรงของ AIS 4G Advanced จะเป็นยังไงเอาเปิดเครื่อง 155.74 165.20 นะครับผมวางไว้เลยนะฮะ1 2 3
AIS 4G Advanced อัปโหลดอะไรก็ไวเวอร์
แห้งอีหลีครับ
โอ้ยแห้งอีหลี confirm จากคนอีสานตัวจริงเสียงจริงแบบนี้ AIS 4G Advanced เร็วแรง77จังหวัดพร้อมใช้แล้ววันนี้ เย้ฟ้าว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 